ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมเชิดชัย ตันติศิรินทร์สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้ก็ขอโอกาสอภิปรายสนับสนุน ร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิต นะครับ ท่านประธานครับที่ผมชอบนะครับก็คือ ไปดูในเมืองไทยเนี่ยนะครับ มีการผูกขาด ตลาดเบียร์ตลาดเหล้าเบียร์เนี่ย สองบริษัทเนี่ย เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สุราก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้รายย่อยๆนี่คงเกิดยากนะครับ ทีนี้ ท่านประธานครับพูดในฐานะหมอนะครับ ซึ่งไม่ค่อยดื่มสุราหรอกครับแล้วก็ไม่ได้อยากสนับสนุนให้กินเหล้าเยอะ เหมือนท่านกับคุณหมอทศพรเสรีรักษ์ประธานกรรมาธิการสาธารณสุขนี่แหละครับซึ่งอยู่นั่งนั่งข้างๆเนี่ย แต่ก็ขัดไม่ได้ครับเพราะว่าคนไทยเนี่ย กินเหล้านี่ติดอันดับโลกนะครับอันดับที่สี่สิบถ้ากินหนัก ก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่ห้านะครับอันเนี้ย ก็ต้องเสียเงินอยู่แล้วครับกรมควบคุมโรคเนี่ยนะครับ ได้ไปทำวิเคราะห์ดูค่าใช้จ่ายเมื่อปีสองห้าหกหกเนี่ยคนที่ดื่มหนักนะครับ เสียค่าสุราเนี่ย สามพันสี่ร้อย เอ้ย สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาทต่อเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจ่ายอยู่แล้วล่ะครับเอ่อพวกที่ชอบเหล้าเนี่ยนะครับไม่กินเหล้าไม่ใช่ชายนี่ก็มีครับกินไปแล้วพอเมาก็ต้องถอนอย่างนี้มันก็เป็นปัญหา ผมชอบของพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ ร่างอื่นๆนะครับเหมือนกันนะก็คือให้โอกาส ประชาชนนะครับรายเล็กรายน้อยให้มีโอกาสได้ผลิตตามที่ตัวเองถนัดและ ก็มีการกำหนดว่าต้องไป ขึ้นทะเบียนรายย่อยนะครับแล้วก็ การขึ้นทะเบียนนี่ก็จะมีเงื่อนไขว่าจะผลิตยังไงเพื่อควบคุมมาตรฐาน ทั้งเปิดโอกาสให้รัฐวิสาหกิจ เอส เอ็ม อี เข้ามามีโอกาสได้ผลิตเช่นเดียวกันแล้วก็ไม่กำหนดกำลังการผลิต และทุนจดทะเบียนขั้นต่ำไว้แต่ต้องคำนึงคุณภาพและความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลัก ท่านประธานครับ ท่านสมาชิกได้อภิปรายเยอะแยะนะครับ ว่าสุราเนี่ยมันต้องพิสูจน์ที่คุณภาพ ไม่ใช่ที่รสชาติดีบรรจุภัณฑ์เพื่อการขายแค่นั้นเองแล้วก็ต้องมีความปลอดภัยที่ที่สำคัญโดยเฉพาะเรื่องสารปนเปื้อนเมทิลแอลกอฮอล์สารหนูสารตะกั่วอันนี้ไม่ได้ครับ ท่านประธานครับเรามาดูที่ครับว่ากินเหล้านี่ต้องให้ให้ความรู้ประชาชนด้วยนะครับ กินเหล้านี่ระยะสั้นก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุทะเลาะวิวาทฆาตกรรม ก่อเรื่องกันและแม้กระทั่งพวกฆ่าตัวตายเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องกินเหล้ายอมใจก่อนนะครับ ถ้าระยะยาวกินประจำมันก็มีอย่างคุณหมอพูดกันนะครับ ก็มีอันตรายต่ออวัยวะต่างๆแต่เท่าที่ วัยรุ่นนี่ตอนหลัง กินกันเยอะก็อยากจะให้ความรู้ว่ากินแล้วหน้าแก่ขึ้นนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยน่าจะเหี่ยว สมองก็ก็ ก็เสื่อมนะครับแล้วก็กินเก่งขึ้นก็จะอ้วน นี่แหละครับเด็กก็ไม่ควรจะดื่มสุรา แล้วถ้ากินเป็นประจำเป็นแอลกอฮอลิซึมเนี่ยก็มีโอกาสเกิดเป็นโรคทางเดิน อาหารโรคตับเป็นตับแข็งแล้วเป็นมะเร็งในที่สุด แล้วถ้าดื่มเกินห้าแก้วต่อวันเนี่ย ก็มีโอกาสเกิดโรคขึ้น สองเท่าของคนทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้น โอกาสนี่ครับของพวกที่ชอบดื่มสุราหรือผลิตเหล้ามีฝีมือเนี่ย แล้วก็ควรสนับสนุนนะครับผมมีโอกาสได้ไป ที่ ประเทศอังกฤษนะครับเขามีผลิตไวน์ผมผมชอบมากนะครับ ถึงหน้าผลิตไวน์เขาจะเอาไวน์เนี่ยมาตั้งเป็นแถวเลยครับที่บ้านเขาผลิตอาจจะมี บ้านนี้ร้อยขวดสองร้อยขวดคนก็ไปเลือกซื้อได้ตามสบายถ้าใครทำดีขึ้นก็จะมีโอกาสขยาย ผลิตในเชิง เขาเรียกการค้ามากขึ้นแต่ยังไงก็ตามในพรบที่เสนอมาทั้งหมดนี้นะครับ สนับสนุนของพรรคเพื่อไทยน่าจะดีที่สุดนะครับถัดมาก็คือของท่านสิริวัลของท่านเท่าพิภพนี่ขอเสียอย่างเดียวคือเพื่อการค้าอันนี้โอกาสมันทำให้เกิดอันตราย เกินการควบคุมได้ ท่านประธานครับ เรา ไม่ห้ามห้ามคนที่จะดื่มสุราไม่ได้หรอกครับแต่เราก็ต้องให้มีการพัฒนาคุณภาพกันไปเรื่อยๆถ้า เหล้าไวน์ไทยมีฝีมือดีขึ้น ก็จะขายไประดับโลกได้เหมือนชาโต้เดอเลยครับก็ไปทำที่เมืองเลยทำจากองุ่นแดงก็มีชื่อเสียงไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นขอสนับสนุนร่างแล้วแต่ท่านพิจารณานะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ